สวัสดีค่ะวันนี้เรามาผัดหมี่ไวๆนะคะ กับผักคะน้านะคะ นี่นะคะ นี่เมนูแนะนำของเรานะคะผัดหมี่นะคะใส่ลงไปเลยจ้ะ ใส่ผัดหมี่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเติมน้ำลงไปหน่อยนึงนะจ๊ะให้เขามีน้ำขลุกขลิกขลุกขลิกนะคะ นี่นะคะ เติมน้ำลงไปด้วย เครื่องปรุงก็ใส่ไปเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ เราไม่ต้องใส่น้ำมันเยอะนะคะ น้ำมันไม่ต้องใส่เยอะจ้ะ นี่เลยค่ะ ผัดลงไปเลยให้น่ากินน่ากิน ใส่ผักคะน้านะคะ ใส่ผักคะน้าลงไปจ้า เปิดไฟแรงอีกนิดหนึ่ง ไฟร้อนๆนะคะ เครื่องปรุงรสเราก็ปรุงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวใส่ซีอิ๊วดำนะคะ อันนี้เราไม่ใส่ไข่นะคะ เราใส่เนื้อหมูไว้แล้วเราไม่ใส่ไข่ ใส่น้ำซีอิ๊วดำนะจ๊ะ ใส่ซีอิ๊วดำลงไป ให้ผักคะน้าเขา นิ่มนะคะ พอนิ่มชอบใส่ซีอิ๊วให้มันดำหน่อย มันได้แบบสีสันได้สวยงาม เป็นซีอิ๊วดำหวานนะคะแต่ไม่เค็ม ถ้าน้ำน้อยเราก็เติมน้ำลงไปนะคะ เติมลงไป เราจะไม่เน้นน้ำมันเยอะนะคะ นี่ค่ะ นี่ ให้เนื้อนิ่มๆเลยนะจ๊ะ เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเตรียมจาน ค่ะนี่เลยค่ะ แค่นี้ก็ง่ายแล้วได้กินแล้ว ได้กินแล้วนะจ๊ะ ขอ เปิดหน่อยนะคะเปิดหน้ากล้อง เดี๋ยวเราจะปิดแก๊สเลยนะคะ ปิดแก๊สเลยนะจ๊ะ อย่างนี้นะคะเดี๋ยวเราจะตักใส่จานใหญ่นี่นะคะ นี่นะคะมาตรงนี้ดีกว่ามองไม่เห็น ตักใส่เป็นนี้นะคะที่เห็นนะคะเดี๋ยวจะให้ดูนะคะ นี่นะคะเราจะตักใส่ตรงนี้นะคะใส่จานใหญ่เลยนะจ๊ะ นะคะ ซีอิ๊วจะดำชอบซีอิ๊วดำๆกินแล้วมัน สีสันสวยงาม นี่เลยค่ะ สวยๆๆนี่นะคะแค่นี้แหละทำกินง่ายๆไวๆผัดซีอิ๊วนะคะ เพราะเราปรุงรสไปเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ นี่ โรยด้วยพริกป่นนะคะ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มาตรงนี้เลยนะจ๊ะนี่นะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ไวๆผัดซีอิ๊วนะคะซีอิ๊วจริงๆนะคะเพราะเราเอาเข้มข้นเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ นี่เลยจ้าเดี๋ยวเราขอย้ายนี่นะคะเพราะบอกว่าถ้าหนักถนัดนะคะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ ซีอิ๊วดำ ใส่พริกป่นนะคะไปหน่อยหนึ่งนะคะซีอิ๊วดำหวานนะคะ ไวๆผัดซีอิ๊วดำนะคะ รสแซ่บๆเลยค่ะก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้แล้วกันนะคะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปนี้จงมีแต่ ความสุขเดินทางไปไหนขอให้ปลอดภัยนะคะแคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวงบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะบ๊ายบายไปแล้วค่ะไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะสาธุค่ะ